สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับโอ๊ตเพชรยนต์นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับที่อยู่ข้างๆผมนี้เลยนะครับนั่นก็คือ Toyota Revo นะครับผมคันนี้นะครับเป็นรถโฉมปี สองพันสิบหก นะ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน โลนะครับผมกับราคาขายแค่ ห้าแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับผมฟังไม่ผิดครับ ห้าแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับรถปี สองพันสิบหก นะครับราคาหายไปเกือบครึ่งเลยทีเดียวนะครับ สภาพโดยรวมนี้เมื่อกี้ผมยืนดูมาแล้วเดินรอบๆแล้วสภาพยังดีอยู่มากๆนะ โอเคเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดรอบตัวรถคันนี้กันเลยดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้างนะนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็นตัวโฉม สองจุดสี่ อี นะเป็นตัวธรรมดา สี่ ประตูยกสูงนะครับผมด้านหน้าไฟเขาคันนี้จะเป็นแบบ Multi Reflector นะครับผม อ่า Multi Reflector นะครับไฟเลี้ยวไฟสูงก็จะอยู่ในโคมแบบนี้เลยนะครับผมสภาพสวยๆโคมเดิมนะครับไม่มีหมองนะครับผมถัดมากระจังนะครับในส่วนของกระจังก็จะเป็นโครเมียมสามชั้นนะครับนี่สามชั้นแบบนี้เลยใหญ่ๆพร้อมโลโก้ Toyota แบบนี้เลยนะครับในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับผมอ่าเขาก็จะมีอ่าไฟสปอตไลท์คู่ล่างมาให้แล้วนะครับเป็นแบบหลอดไส้นะครับแล้วก็จะช่องอ่าดักอากาศด้านหน้าก็จะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ด้านหน้าของโฉมนี้คือจะเป็นเอกลักษณ์ของ Revo อยู่แล้วนะเห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บว่าเป็น Revo นะครับอ่าพอถัดมานะรายละเอียดด้านข้างโดยทั่วไปนะคันนี้สีขาวอย่างที่เห็นเลยนะครับมีการติดฟิล์มมาให้แล้วนะครับผมมีบันไดข้างมาให้นะครับผมกระจกมองข้างอันนี้จะเป็นโครเมียม นะจะเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้อยู่ในอยู่ในตัวโคมกระจก กรอบกระจกแบบนี้เลยนะครับถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับรายละเอียดถัดมาครับในส่วนของล้อนะครับ ล้อคันนี้เป็นล้อแม็กเดิมติดรถมาจากโรงงานเลยนะครับเป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะรัดด้วยยาง Bridgestone ปี สองพันสิบเก้า นะครับยางนี้อยู่ในสภาพที่ดีมากนะครับร่องยางยังลึกอยู่นะใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับผม อ่าระบบเบรกคันนี้เป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับผมหน้าดิสเบรกหลังดรัมเบรกนะครับผมรายละเอียดโดยทั่วไปของล้อก็จะประมาณนี้นะครับถัดมาเดี๋ยวผมจะพามาดูรายละเอียดตัวโครงสร้างกันนิดนึงนะ รายละเอียดของจุดยึดต่างๆประตูนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยอ่าเสา บี ตัวนี้นะ น็อตยึดนะครับไม่มีการถอดนะครับเดิมๆแบบนี้เลยขอบสันประตูนะครับสวยๆลูบไปเนียนกิ๊บนะครับไม่มีการชนทำสีมาแน่นอนนะครับในส่วนของประตูนะครับนี่ให้ดูกันเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับอ่าประตูหลังก็เช่นกันนะอ่าให้ดูกันเลย นะครับขอบสันต่างๆรายละเอียดเดิมๆนะครับผม ไม่มีการทำมาแน่นอนนะครับ สวยมากๆนะครับ ลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะ เป็นตัวสี่ประตูยกสูงนะครับ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ที่ผมบอกว่าตอบโจทย์นั่นคืออะไร คือคันนี้นะครับ มี Carry Boy มาให้แล้วนะครับ ติดรถมาให้เลยนะครับ คันนี้ลูกค้าไม่ต้องไปติดเพิ่มเลยนะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาแบบ จะไปเอาไปทำงานไปไซต์งานนะ บรรทุกของไม่ต้องไปติดอะไรเพิ่มเลยมีมาให้แล้ว กันฝนกันลมได้นะครับ เข้าไปนอนก็ยังได้เลยนะครับอ่ะมาดูรายละเอียดของตัวรถกันต่อนะครับ อย่างที่ผมบอกไปคันนี้มี Carry Boy มาให้ด้านด้านบนของเขาเนี่ย จะมีราว rack มาให้แล้ว นะ จะมีราว rack มาให้นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแนวยาวแบบนี้เลย นะเป็น แอล อี ดี แบบนี้เลยคือสวยมากเวลาเบรกจะมีไฟติดขึ้นมานะครับ ในส่วนของ Carry Boy นะ Carry Boy อ่ะพอถัดมากระจกบานหลังนะครับ มีไล่ฝ้ามาให้ด้วยนะ ไม่ต้องกลัวว่ามองไม่เห็นเวลาฝนตกนะ มีเส้นไล่ฝ้ามาให้ มีก้านปัดน้ำฝนมาให้หนึ่งก้านนะ พร้อมไฟเบรกดวงดวงที่สี่เลยนะ ไม่ใช่ที่สามนะ เพิ่มเติมเข้ามาให้นะเนี่ยนี่ดวงที่สี่ ที่ผมบอกว่าดวงที่สี่เพราะอะไร เพราะดวงที่สามมันอยู่ตรงฝาท้ายอยู่แล้วนะ อันนี้คือติดเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับ เป็นท้ายเดิมๆนะครับ ที่จะเป็นโครเมียมนะครับผม แล้วก็ในส่วนของไฟคันนี้ก็จะเป็นไฟ ไฟเบรกของเขาจะเป็นหลอดไส้นะ ตัวนี้จะเป็นตัวธรรมดา จะเป็นหลอดไส้ทั้งไฟเบรก ไฟถอย ไฟเลี้ยวนะครับ รายละเอียด สัญลักษณ์โตโยต้ายังอยู่ครบนะครับผมกันชนท้ายเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับ เป็นโครเมียมแล้วก็จะมี กันลื่นให้ติดขึ้นมา และที่สำคัญคันนี้เขามีเซ็นเซอร์ มีเซ็นเซอร์มาให้สองจุดนะครับผม มีเซ็นเซอร์มาให้สองจุด แล้วมีการติดกล้องมองหลังเพิ่มเติมมาให้แล้วนะครับ ลูกค้าที่ได้คันนี้ไปไม่ต้องไปติดเพิ่มนะ อันนี้เจ้าของเดิมเขาติดเพิ่มเติมมาให้แล้วนะครับ ในส่วนของ Carry Boy ครับ ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝาฝาท้ายรถนะครับ หรือฝาตัว Carry Boy นะครับ ไม่มีแสดงอาการเหมือนว่าจะเสียหรืออะไรนะ คือใช้ได้ดีดีหมดเลยนะครับ รายละเอียด รอยอาร์คต่างๆ ด้านท้ายนะ รถคันนี้ไม่มีการชนมานะครับ รายละเอียดเดิมๆนะครับ นี่ให้ดูกันเลยนะครับ ฝาท้ายเดิมๆ นะครับเนี่ยเดี๋ยวไล่ให้ดูเลยฝาท้ายเดิมๆนะครับ คุ้มมากๆครับ ราคาแค่ ห้าแสน กว่าเท่านั้นเองนะ กับรถสี่ประตูยกสูงคันนี้นะครับ ถือว่าจัดเต็มเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดแล้วก็ต้องปิด อ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดในห้องโดยสารกันต่อนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม คันนี้นะครับพอเปิดประตูเข้ามานะครับ ในตัวแผงประตูก่อนเลย สิ่งที่เราต้องเห็นสิ่งแรก แผงประตูตกแต่งด้วยสีดำนะ เป็นแบบ hard นะครับ แบบแข็งไม่ได้เป็นบุนุ่มมาให้นะครับผมแต่ตรงที่จับประตูตรงนี้จะเป็นผ้าโทนสีน้ำตาลนะครับผมมี texture จับไปไม่ลื่นมือนะครับผม ในส่วนนี้ก็จะเป็นควบคุมในส่วนของกระจกนะครับ คันนี้กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเลย ออโต้จุดเดียวคือฝั่งคนขับนะครับ ล็อกรถปลดล็อกล็อกกระจก ปรับกระจก พับกระจกได้อยู่ตรงนี้หมดนะครับผมในส่วนของรายละเอียดอื่นๆนะครับเดี๋ยวมาดูกัน คันนี้นะครับ พอเข้ามานั่งภายในนี่ถือว่าสบายมากนะ เป็นเบาะผ้านะ แต่เบาะเขากระชับมากๆเลยนะครับอ่าก่อนจะไปไปเบาะมาคอนโซลก่อนนะคอนโซลคันนี้ตกแต่งด้วยสีดำนะครับ สีดำตัดกับสีเทาตรงช่วงอ่า ช่องแอร์นะครับ แบบนี้เลยนะ คันนี้ก็จะเป็นกุญแจแบบ รีโมทนะครับ เป็นรีโมทยังไม่เป็น push start นะครับผมนี่แบบนี้ นะครับ เป็นกุญแจแบบนี้ให้มาแบบนี้นะครับ และที่สำคัญอย่างที่ผมบอกไป มี Carry Boy ใช่ไหมนี่เขาจะมีฮีเตอร์คือไล่ฝ้ามาให้ มีปัดน้ำฝนมีปล่อยน้ำได้เวลาปัดกระจกเวลามีคราบเลอะนะ ตรงนี้เขาทำมาให้แล้ว ตรงนี้ถือว่าดีมากๆนะครับผมอ่าพอถัดเข้ามานะครับ พวงมาลัยคันนี้ก็จะเป็นแบบ multifunction นะครับสามก้านนะครับ หนังกระชับมือนะครับ ไม่ย้วยมือนะครับ โทรศัพท์ได้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุนะครับผม อ่าในส่วนตัวมาตรวัดก็แบบที่เห็นนี้เลยนะ ใหญ่ ๆ แบบนี้เลย ทางฝั่งซ้ายก็จะเป็นวัดรอบ ฝั่งขวาก็จะเป็น วัดความเร็วเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูให้ดูเห็นหน้าปัดอ่า เรือนมาตรวัดขึ้นมานะไมล์คันนี้สองหมื่นเออสองแสนสองหมื่นห้าพันโลนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวสตาร์ทให้ดู อ่านะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ บิดปุ๊บสตาร์ทติดปั๊บเนี่ยให้ดูเลย เราไม่กอไมล์แน่นอนนะสองแสนมายังไงก็มาอย่างนั้นนะครับผมอ่าถัดมาในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะครับผมคันนี้อ่าเริ่มจากด้านบนก่อน ตรงเนี้ยเขาจะเป็นแบบ hard อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมไม่ได้เป็นนุ่ม แต่ที่สำคัญตรงนี้มีกล้องมองหลังนี่เขาจะมีจอเล็กๆตรงนี้มาให้เพิ่มเติม นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายมากเวลาเราถอยเราไม่ต้องก้มนะ อันนี้คืออยู่ในระดับสายตาของเราเลยนะครับ ถัดลงมา ตรงนี้เขาจะตกแต่งด้วยสีเทาอย่างที่ผมบอกสีดำตัดสีเทาเป็นแนวยาวไปเลยนะ วิทยุ อ่าคันนี้ก็จะรองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ สามารถ อ่า ต่อ ยู เอส บี ได้นะ มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะครับผม อ่าคันนี้รองรับวิทยุใส่ ซี ดี ได้ด้วยนะคันนี้อ่าสวยๆเงาๆแบบนี้เลยนะครับแอร์คันนี้ก็จะเป็นแอร์อัตโนมือนะ ยังไม่ได้เป็นแอร์ออโต้นะครับ มีช่องจ่ายไฟด้านล่างให้ สอง ช่องซ้ายขวาแบบนี้เลยนะครับตอนนี้ตรงนี้ถือว่าสะดวกสบายมากๆเนาะวางแก้วน้ำได้ สอง จุดนะครับ วางของได้เล็กน้อยตรงนี้นะครับ และที่สำคัญคันนี้นะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับนะขับสะดวกสบายนะ ไม่ต้องคอยเหยียบคลัตช์อะไรอย่างเงี้ยนะ และที่สำคัญคันนี้มี Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะ โหมดประหยัดกับโหมดไม่ประหยัดนะ ที่ว่ามันไม่ประหยัดคือมันแรงนะ กดโหมดนี้ปุ๊บเหยียบปั๊บนี่หลังติดเบาะทันทีเลย ผมลองมาแล้ว แรงแรงแรงเอาเรื่องเลยนะครับผมอ่าพอถัดมานะครับ ตรงฝั่งคนนั่งมันจะมีนี่ ช่อง cool box ไว้เก็บของเย็นไว้แช่ไว้แช่ของแช่อาหารได้นะของเล็กๆน้อยๆนะครับผม แล้วก็จะมีเก๊ะเก็บของให้ตรงนี้นะครับนี่สภาพไม่กิ๊กก๊อกนะครับ แน่น ไม่มีโยกไม่มีขยับถือว่าเดิมๆคันนี้ถือว่าละเอียดคุ้มนะครับและที่สำคัญคันนี้ลำโพงให้รอบคันสี่จุดนะครับ แอร์แบ็ก มาตรฐานใหม่ Toyota ขั้นต่ำสามใบนะครับมีทางตรงพวงมาลัย หนึ่งจุด ตรงคนนั่งอยู่ทางมุมซ้ายนี่อีกหนึ่งจุดนะนี่ให้ดูแอร์แบ็ก แล้วก็จะมีอยู่ใต้ขาผมตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับรวมเป็นสามจุดอันนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับในเรื่องของระบบความปลอดภัยของรถคันนี้นะครับผม อ่าในส่วนของเบาะนะครับเบาะคันนี้จะเป็นเบาะผ้าเป็นเบาะผ้านะครับ มีลายเดินตะเข็บสีเดียวกับตัวเบาะนะครับผมตรงนี้จะมี texture นะครับของผิวเบาะตรงนี้มันไม่มันไม่มันมันไม่ลื่นนะ มันเวลานั่งมันก็หนึบนะมันไม่รู้สึกแบบว่านั่งนั่งแล้วฉลับอะไรเงี้ยเออเหมือนผ้าทั่วไปตรงเนี้ยเบาะก็ทำมาดีนะถึงจะเป็นเบาะผ้าแต่ค่อนข้างที่จะหนาเลยเนี่ยผมจับจับดูเนี่ยมันมันหนานะมันไม่มันไม่บางนะ เนี่ยแน่นเบาะแน่นมาก สภาพดีนะอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานแต่โดยรวมยังถือว่าดีอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูที่นั่งตอนหลังของตัว สี่ประตูคันนี้กันนะครับ อ่าพอเปิดเข้ามานะ คันนี้เขาจะมีที่จับที่จับอย่างนี้ให้ด้วยนะเวลาขึ้นมันก็จะขึ้นสะดวกสบายนะครับ ในส่วนของ ห้องโดยสารตอนหลังอันนี้ก็รายละเอียดก็ทั่วๆไปนะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่พิเศษแต่ในความไม่พิเศษมันมีความพิเศษอยู่คือ ผมอะตัวสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองใช่ไหม หัวเนี่ย headroom เนี่ยผมกางไปห้านิ้วเนี่ยยังเหลือๆเลยนะเนี่ยพอนั่งไป เนี่ยเหลือๆกางไปสี่นิ้วห้านิ้วเนี่ยเนี่ยกำปั้นหนึ่งเนี่ยยังมียังมีช่องว่างอยู่เลยนะถือว่าห้องโดยสารความสูงเนี่ยถือว่าสูงและในส่วนของ legroom อันนี้ผมผมปรับผมปรับเบาะเป็นในตำแหน่งที่ผมขับนะ มันก็ยังเหลืออยู่นะสำหรับคนที่นั่งด้านหลังเนี่ยก็ถือว่า ถือว่าโอเคถือว่าดีนะสามารถ นั่งแล้วไม่อึดอัดด้วยความที่ว่าเบาะของเขาเนี่ยมันใหญ่และมันหนามันนุ่มภายในตัวนะครับถ้าลองสังเกตดีๆอ่ะเบาะอันเนี้ยเขาจะทำให้มันลาดเอียงกับสรีระของเราเวลาเรานั่งเห็นไหมมันจะเอียงลง เนี่ย ตามมือผมจะเป็นรูปตัว วี พอนั่งไปมันก็จะรับกับสรีระมันไม่แบบเป็นแนวตรงเหมือนรถรุ่นเก่าๆอะไรเงี้ยเวลานั่งไปแล้วมันก็จะคอยไหลคอยไหลแต่เนี้ยเวลานั่งมันจะคอยดันก้นเราไว้ดันสรีระเราไว้นะครับและที่สำคัญนะ นี่ก่อนอื่นเลยตรงนี้มีที่พักแขนให้ด้วย นะวางแก้วน้ำได้สองแก้วนะครับ แต่ตรงนี้ถือว่าสะดวกสบายนะมีที่จับหัวเวลานั่งเนี่ยนั่งสบายค่อนข้างสบายมากๆนะจะนั่งสองคนหรือสามคนก็ได้นะครับเพราะว่าเขามีพนักพิงศีรษะมาให้สามจุดเลย นะครับแบบนี้อ่าสวยงามมากๆและที่สำคัญตรงใต้เบาะเนี่ยมันพับได้ มันไม่เรียกว่าพับสิมันเรียกว่าดึงอ่าเดี๋ยวผมดึงให้ดู อ่ามันดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับมันก็จะเก็บของตรงนี้ก็จะเก็บพวกอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินพวกแม่แรงประแจต่างๆเก็บของเล็กๆน้อยๆได้นะครับอันนี้ก็คือเขาทำมาถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะแต่เวลาดึงขึ้นมาก็เอามาคล้องกับตัวพนักพิงเหล็กตรงนี้แบบนี้ นะนี่อันนี้ผมทำให้ดูมันจะคล้องลักษณะแบบนี้นะครับเวลาเราวางเราก็วาง แบบนี้อ่าก็กลับมาในตำแหน่งเดิมนะครับในห้องคือบางทีเราจะวางของอ่ะเราก็พับเบาะขึ้นได้นะถ้าถ้าหากว่าเรากลัวเบาะมันจะขาดเป็นรอยเงี้ยอันนี้ก็คือเขาทำฟังก์ชันมาตอบโจทย์ในเรื่องนี้แหละนะผมคิดว่างั้น ห้องเครื่องคันนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิด ปึ๊บ อ่า อ่าห้องเครื่องคันนี้นะครับ พอเราเปิดห้องเครื่องเข้ามาเนี่ยก็สภาพอย่างที่เห็นเลยนะครับค่อนข้างที่จะใหม่นะครับ ด้วยเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ขนาด สองจุดสี่ ลิตรคันนี้นะครับให้แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับผมถือว่าแรงเอาเรื่องเลยนะครับในส่วนของรายละเอียดนะครับจุดแต้มสีต่างๆนะครับ ยังมีอยู่นะครับผมรอยอาร์คจุดน็อตยึดนะครับก็ยังมีอยู่เช่นกันที่ผมว่ามีอยู่ก็คืออะไรมันไม่มีการชนหนักนะรอยมันก็จะเป็นรอยเดิมๆนะเนี่ยอย่างน็อตยึดฝากระโปรงก็จะเดิมๆนะถ้าไล่มาเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันมีพลาสติกอยู่ ผมอาจจะให้ดูไม่ได้นะแต่ถ้าดูตรงแนวเนี้ยเนี่ย มันรอยเดิมๆเลยนะน็อตเดิมๆโครงสร้างเดิมๆทางด้านหน้าด้านข้างนะครับ อ่าเนี่ยให้ดูเลยนะครับสวยงามนะครับคันนี้ไม่มีการชนหนักรับรองเลยครับทางเพชรยนต์การันตีเลยนะครับผม นี่แบตก็เป็นแบตใหม่นะครับนี่รายละเอียดเดิมๆน็อตยึดเดิมๆนะครับ นี่รายละเอียดเดิมจากโรงงานเลยนะครับไม่เคยทำมาแน่นอนนี่ฝากระโปรงอีกฝั่งหนึ่งนะน็อตยึด นะครับ ขอบสันฝากระโปรงเนี่ยลูบไปเนี่ยไม่มีสะดุดนะเนี่ยผมลูบไป เนียนๆมือเลยนะครับเป็นฝากระโปรงแท้เดิมจากโรงงานมีแผงฉนวนกันความร้อนมาให้ด้วยนะป้ายลาเบลยังติดอยู่รายละเอียดเดิมๆยังติดอยู่เลยนะครับคันนี้ไม่มีการทำมาแน่นอนสัญลักษณ์โตโยต้าก็ยังติดอยู่นี้เป็นตัวปั๊ม นะแสดงว่าคันนี้ เป็นฝากระโปรงแท้เดิมติดรถมาเลยนะไม่มีการเปลี่ยน นะครับผมก็ลูกค้าที่ได้รถคันนี้ไปเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆนะราคาก็ไม่แรงด้วยแค่ ห้าแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผม อ่าก็เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเจ้า Toyota Revo สองจุดสี่ อี สีขาวคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ สองแสน กว่าโลเท่านั้นเองนะครับผมราคาขายคันนี้เราขายอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ห้าแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะครับผมรีบเข้ามาจับเข้ามาจองติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับลูกค้าที่ออกรถกับเพชรยนต์ตอนนี้นะครับภายในเดือนนี้นะครับ มีโปรพิเศษนะครับ ช่วยผ่อนสูงสุดนาน หนึ่ง ปีเลยนะครับโอ้เยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าใครที่หาอยู่แล้วตัดสินใจไม่ได้เนี่ยโปรเนี้ยคุ้มนะครับ ติดต่อเข้ามาเลยนะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ อ่าก็ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานของทีมงานเพชรยนต์ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้ผมโอ๊ตเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ